บังใจดีครับ ให้หอยแมลงภู่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือหอยแมลงภู่ที่เลี้ยงนะครับ นี่ราคาโลเท่าไหร่อันนี้บัง โล 50 บาทนะครับ ใครต้องการมาเอาได้นะครับ วัด อยู่ครับ สวัสดีครับ วันนี้โชคดีครับ 5 โมงครับ ไปตกปลาบนกระชังเลี้ยงหอยแมลงภู่กันครับ พี่เจ้าของกระชังครับนี่ครับ แล้วก็น้องเจ้าของกระชังครับ เดี๋ยวไปกันครับ นู่นไปคันหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราพายเรือลำนี้กันไปนะครับ ไปครับ ลุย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  ไม่รู้ได้ปลาอะไรบ้างครับ ลองดูก่อนครับ ไปไปไป ปลาได้อย่างบ้างอะโก้ จังหวัดปลาเลย ให้มันได้ <coughs> ชอบแรงผมก็ผลโกชาอย่าเหยียบพื้นนะ เพราะว่าพื้นมันเละแล้วเหยียบดูดีกว่า นี่ไปลำนี้ได้เลยนี่ นั่นกูก็จะลำเยื่อ นะครับ เดี๋ยวเราพายเรือกันไปครับ มีเวลาชั่วโมงนึงก่อนมืดครับ พี่เขาใจดีครับวันนี้ นานๆได้มาตกทีนะครับ บนกระชังหอยยังไม่เคยมาตกนะครับ ไหนครับ ไปลุ้นกันครับ เดี๋ยว ผมไม่เคยมาตกบนกระชังนี้นะครับ <coughs> เป็นกระชังเลี้ยงหอยแมลงภู่นะครับ ใครสนใจก็ลองมาดูได้นะครับ มีทั้งขายปลีกขายส่งนะครับ ไปเว้นพายเร็วนะ นี่แมวเบเลย แมวครับ แมวแมว ดูดู นี่หลาตัวนึง เว้น ใส่อะ นี่นะอันลบไปแล้ว ลุงอันลบมานี่แล้ว ลุงอันลบไปรู้แล้ว เอาลืมสวิงอยู่ในรถสามล้อดู ตรงนี้เป็นกระชังเลี้ยงหอยแมลงภู่อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งตกมุมนี้กันครับ นี่ครับ เดี๋ยวนั่งตกมุมนี้ลองดูครับ ไม่เคยมาเลยนะครับ ตรงนี้ วันนี้ผมเอามา2คันนะครับสีแดงกับสีเหลืองครับ ลองดูครับ เดี๋ยวลอยทั้ง2คันเลยครับ โชคดีแล้ว เดี๋ยวเราลองคันเหลืองก่อนครับ ปลากินตื้นลึกยังไงยังไม่รู้นะครับ ลองก่อนแล้วกันครับ สวิงไม่เอามานะครับ วันนี้เสี่ยงดวงกันครับ สวิงไม่เอามาวันนี้ โกลืม อยู่ในรถโอ้ ลองตั้งทุ่นขนาดนี้ดูก่อนครับ เดี๋ยวก็รู้ ผมก็ไม่รู้ปลากินระดับไหน ฮ่าดีใจมาก ไม่มีที่ตั้งแล้วอะ วันนี้แล้ว เหยื่อปลอม เหยื่อปลอมมือโก <coughs> เหยื่อปลอมผมอย่างนั้น พี่เขาบอกว่าให้ลองตีเหยื่อปลอมดูครับ ผูกไม้นี่ ผูกกับพลัดเอ๊ะ ไหนอ่ะนี่ แค่ว่าตีเหยื่อปลอมแล้ววะ วัดเที่ยวแต่ว่ายื่น <laughs> เอาได้ก็อย่านังนะ แม่นอย่าอยู่ล่างนะลูกเดี๋ยวเหยื่อเกี่ยวหูวะ วันนี้ไม่ได้ปลานะครับมาลองใหม่แต่ว่าบางใจดีครับให้หอย แมลงภู่ครับเห็นไหมครับ นี่คือหอยแมลงภู่ที่เลี้ยงนะครับนี่ราคาโลเท่าไหร่อันนี้บาง
อันนี้
โล50 บาทนะครับใครต้องการมาเอาได้นะครับ นี่ครับหอยแมลงภู่ นี่คือหอยแมลงภู่
อันนี้ไปซึ่ง ไปตรวจยุบหน่อยๆครับเอาได้เลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็ต้มอย่าใส่น้ำนะ
ได้ ต้มไม่ต้องใส่น้ำต้มเผือ
ต้มต่างกันนั้นก็ไม่ใส่น้ำ น้ำก็
จริงไหม เรา
ตรงนี้มันไม่ค่อยดีอะไรนะ
ถ้าคนไม่รู้ใส่น้ำแล้วนี่ถ้าเป็นผมไม่ใช่รู้อันนี้ต้มไม่ต้องใส่น้ำนะครับ ครับเดี๋ยวมาเอา นั่นเดี๋ยวต้องเอานี่ไปก็พอแกไม่ต้องเอาไปให้แล้ว
ต้องล้างไว้มากกับบอกว่าตาย
นั่นเดี๋ยวไปแค่รถเอาของไปไหว้ก่อนนะครับ เนี่ย ครับก็พอเอานี่ไป โอเคให้ห้อยก็บน
นี่ก็ไม่ขายเปล่า
ตอมไม่ต้องใส่น้ำมัน แกบอก น้ำมันออกมาเอง
นุ่มบอกเขา ใส่อาชีพอยู่ที่บ้าน
เอาแล้วก็บนนั้น บาง ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
วันมาทุกวันนี้วันนี้เหรอ
ต้องจัดก่อนก็มัน
ว่าได้ไหม ก็เป็นไปต้องปลาไปบ้านไปร้านได้ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีคลองบ้านในไร่ครับ ช่วงนี้โควิดอย่าไปไหนไกลนะครับ อยู่แถวบ้านนี่แหละครับ ผมนั่งตกบนเรือครับ เห็นไหมครับ นี่ตะลิง นี่เรือ นี่ผม <laughs> วันนี้จะลองเอาคันชิงหลิวมาตกดูครับ อยากรู้ว่า <coughs> มันจะมีปลาอะไรกินบ้างครับ วันนี้ลองดูครับ ไม่รู้ตกยังไงแล้วครับ ก็เลยมีคันชิงหลิวของน้องชูเกียรติอยู่ ก็ยืมมาอีกครับ ลองดูครับ เดี๋ยวตกชิงหลิวกันครับวันนี้ ถ้าตรงนี้ไม่กินเดี๋ยวค่อยย้ายไปที่อื่นแล้วค่อยลองคันอื่นกันนะครับ เอามาสองคันเหมือนเดิมครับ คันเหลืองกับคันฟ้า แต่ตอนนี้ตกชิงหลิวก่อนครับ ลองดูครับ เหยื่อแรก ยามลมโชยมา วันนี้เรามาแบบชิวๆครับ หย่อนมันตรงนี้นะครับ นี่มีปลาไหมเนาะ ต่อดิ ลดแล้วแต่เดี๋ยวมาวันนี้ละ ตอนเรามาเดี๋ยวมาวันนี้ ปลาไปไหนหมด ไม่เลยเงียบจี้ เจ็ดตอนสั้นตอนใหญ่นี่ มาไหนไม่รู้ ต้องเหลืออยู่นะ ครับมันติดข้าไปซ่อนเลยนะ ขับมาตอนน้ำคืนนั่นเนี่ย มีปลาเล่นคันสีเหลืองครับ มีปลาเล่นคันสีเหลืองครับ วัด อยู่ครับ มาอะไรเนี่ย พันแล้วก็บอล พันในไอ้นี่ พันในเบ็ดโซ่ พันเบ็ดโซ่ไม่ พูดให้มันพันไปเลย
ป่ามง
ติดอยู่กันติดอยู่กัน ไอ้ยะ ไอ้เรียบร้อยครับ <laughs> ปลามอง กระมองครับ กินกันสีเหลืองนะครับสวยแล้วนะโอ้ ชิงหลิวเงียบอยู่ครับกระมองมาครับ โอ้สวยแล้วก็เจ๊เด้อ
โอ้มันหลักเลย
ของข้าวก็เจ๊
มาช่วยรักไหม
ปลือเลยครับนี่ครับกระมองไซส์สวยครับ เห็นไหมครับ มองข้าวมองพราวนะไซส์สวยเลยครับ โอ้ไม่แห้วแล้วครับกลืนเลยถ้าไม่กลืนไม่ยุ่งวันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวขอเก็บแบตโซก่อนนะครับ
จะทิ้งรักไหมว่ามันตายบาง
แต้มแรกวันนี้ครับไม่แห้วครับหลังจากมรสุมครับ
ผมไป
นี่ครับกระมองไซส์สวยครับผม
ทุกคน
เห็นไหมครับ
ไป
ไซส์ใช้ได้ครับตัวนี้ 4-5 ขีดได้ครับลายปลาแกงแล้วครับถุงหมานทำงานแล้วครับ
โอ้ยไปไล่คนทุกต้องว่าเรายึดว่าคนนี้
ชิงหลิวยังไม่ทำงานนะครับคันเหลืองเราทำงานก่อนครับวันนี้ตกหน้าดินนะครับนี่ครับ ทาน อึ๊บอ้าย
บ่ด้าน
คุณพลวุ่นมาเร็วใช่ไหมนั่นวุ่นขึ้นมาเร็วใช่ไหม ปลา มีปลาครับมีปลา วิทเลยวิทอยู่ เอาผมก็ยุ่งผมก็ยุ่งอ่ะดอกไม้ ดอกไม้ครับใส่เอาบน เอาคล้องแล้ว คล้อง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  อุ้ย ตรงไหนดอกไม้ดอกไม้เดี๋ยว แต้มที่สองเป็นดอกหมากครับ ดอกหมากสวยเลยครับ ปลาอย่างยุ่งไหม ปลาไม่ยุ่งแล้วมั้ย นี่อ่ะ เดี๋ยวนะไปดูของกุพลก่อนครับ กลับแล้วครับวันนี้ครับ ได้ปลากระมงตัวหนึ่งครับพอได้แกงครับกับปลาดอกหมากครับเหยื่อเหลือ2ชิ้นแล้วครับแล้วก็แบตเตอรี่กล้อง3ก้อนหมดเลยครับ จะตกต่อก็แบตหมดแล้วครับนั่นครับปลากระมง ใช้งามๆครับวันนี้นี่ครับ เรียบร้อยครับผม คันพิงหลิวไม่ได้ปลานะครับวันนี้ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ